สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นนะคะ เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ท่านอัยการนะคะ สมเกียรติแพทย์กุลให้เกียรติสละเวลานะคะ มาแสดงความคิดเห็นนะคะหนึ่งในเสียงของผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะสอบถามท่านนะคะว่าในการที่ท่านเข้ามาศึกษาดูงานที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นครั้งนี้ ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ท่านวางไว้ไหมคะท่านได้ประโยชน์ตรงจุดนั้นไหมคะค่ะ
ครับ การ ศึกษาดูงานครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อจะ ศึกษาองค์กร ในยุคใหม่ว่าเขาบริหารกันยังไง ซึ่งพอมาถึงเราก็ได้รับความรู้จาก ท่าน รอง อธิการบดีท่านรังสรรค์เนียมสนิทท่านได้เล่า ว่ามข.เกิดขึ้นได้ยังไงและเป็นไปในทิศทางไหนทำไม ทำเช่นไรถึงได้ เกิดความเจริญก้าวหน้าในมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็พบท่าน รองศาสตราจารย์ดร.พีรสิทธิ์คำนวณศิลป์ได้ ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการบริหารเบื้องต้นและก็ทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รองศาสตราจารย์ดร.สุภวัฒนากรได้พยายาม เป็นตัวเชื่อมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองยังไง ในระหว่างภาคราชการกับภาคเอกชนโดยมีรองคณบดี วิทยาลัยปกครองท้องถิ่น อาจารย์สุรเดช ทวีแสงสกุลไทย ซึ่งได้เล่าให้เราฟังว่าการบริหารงานยุคใหม่เนี่ยเขาทำกันยังไงถึงได้ประสบความสำเร็จเป็นองค์กรระดับโลก สู้กับตลาดโลกได้ นอกจากนั้น ยังมีท่าน นายกเทศมนตรีท่านธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ได้มาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ การสั่งสมการบริหาร การนำเอา ความรู้ยุคใหม่ ความรู้ทางด้านสากล ไปรวมกับวัฒนธรรม องค์กรไปรวมกับค่านิยมไปรวมกับแนวคิดซึ่งสามารถพัฒนา องค์กร เทศบาลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นมิติใหม่ของทีมงานของอัยการเราที่จะได้อัยการจังหวัดที่มีมุมมองที่กว้างไกล ถือว่าประสบความสำเร็จมากในการมาวิทยาลัยปกครองท้องถิ่นในครั้งนี้แล้วก็คิดว่า จะได้นำความรู้ความสามารถที่ได้รับการถ่ายทอดจากวิทยากรทุกท่านนำไปเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ และก็ประชาชนในโอกาสต่อไป คิดว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก นะครับที่ได้ประสบการณ์ จริง โดยตรง
ค่ะ
จากท่านที่ผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ ทางเจ้าหน้าที่นะคะท่านอัยการนะคะ ได้มาแสดงความคิดเห็นในวันนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ